สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวติดกล้อง Anytech ครับรุ่น เอ สาม ครับตัวนี้ สามพัน กว่าบาท สามพัน บาทนะครับ ความคมชัดกล้อง ถือว่าชัดอยู่นะครับ Full เอช ดี นะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ ขั้นแรกนะครับเอาตรงนี้ครับวาง วางกลางเลยเนาะ
ครับ
ปึ๊บกดไป เติร์กก่อนหรือว่าอย่าไว้บนนี้หน่อย
อ๋อมันเป็นอย่างครับได้ครับ
เดี๋ยวก็ไปย้ายคนเดียวผมกันเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ตรงนี้มันจะ เลื่อนขึ้นได้กับหมุนได้ หาองศาที่ได้กับหมุนลง อันนี้มันขยับได้นะ จะลอง จากนั้น สายไฟนะครับก็จะเป็นนี้ ตรงนี้จะมีร่องนะครับจะเป็นกระดาษ เราก็ ถ้ายังเคยไปติดเองก็ทำตามนี้ มันจะยากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็แค่นี้ฮะ ต้องค่อยเก็บสายไฟเข้าไปอย่างนี้ครับ จากนั้นให้เราดึงสายไฟนี้ลงนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราจะดึงนี้ลง มันก็จะไม่เห็นละนะจากนั้นเราก็เก็บสายไว้นี้นะครับ สายนี้ครับมันดึงได้นะครับ ถ้าใครมีไม้บรรทัดก็เสียบเข้าไปนะ ถ้าไม้บรรทัดใส่อีกทีนะครับ ขั้นต่อไปตรงนี้นะครับ ดึงสายเข้าไปในนี้ มันจะมีพรมตรงนี้นะครับ พรมตรงนี้ แล้วก็ เข้าไป เปิดพรมขึ้นมา ไว้ใต้ละ ตรงนี้ต่อนะครับ ก็เก็บขึ้นไป ตรงนี้ก็ อาจจะ ก็เสร็จแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี เอาไว้เสียบชาร์จมือถือด้วยเนาะเสียบตรงนี้ มีตัวแยกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ถ้าอยู่ข้างนอกก็ ไม่ค่อยจะเห็นนะ ฟิล์มมืดหน่อย อยู่ตรงๆโอเคประมาณนี้นะครับโอเคครับ